ข้อห้ามทำกับสะดือทารกในช่วงแรกเกิด หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกแล้วนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำคลอดเนี่ยก็จะตัดสายสะดือทารก แล้วก็จะเหลือไว้เป็นตอๆนะคะ ความยาวประมาณสัก3 เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่มีตอสะดือติดกับตัวทารกไปเนี่ย คุณแม่ก็จะต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดสะดือของทารก ไม่ให้อับชื้น ไม่ให้เปียกแฉะ ไม่ให้มีการอักเสบ ไม่ให้ติดเชื้อเกิดขึ้น ซึ่งสะดือนะคะของทารกเนี่ย ถ้าคุณแม่คลอดเองตามธรรมชาติ สะดือจะหลุดค่อนข้างเร็ว ใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ แต่ถ้าคุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง สะดืออาจจะหลุดช้านิดนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ สะดือของลูกถึงจะหลุด แต่หาก 1 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ สะดือของลูกยังไม่หลุด แถมยังมีกลิ่นเหม็น มีหนอง หรือว่ามีเลือดซึมๆนะ หรือว่าหลุดไปแล้วยังมีติ่งเนื้อแดงๆติดอยู่สะดือ อันนี้คุณแม่ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณแม่จะกลับบ้านนะคะ คุณหมอพยาบาลก็จะแนะนำนะคะ วิธีการดูแลทำความสะอาดสายสะดือของลูกดังนี้นะ ซึ่งการดูแลทำความสะอาดสายสะดือทำได้ไม่ยากเลยนะคะ คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปว่าทำแล้วลูกจะเจ็บไหมลูกจะแสบไหมนะคะ การทำความสะอาดสายสะดือของลูกที่เป็นตอนะคะ ที่เหลืออยู่เนี่ย คุณแม่ใช้สำลีนะคะ หรือไม้พันสำลีก็ได้หรือคัตตอนบัดก็ได้นะคะ จุ่มน้ำยาที่โรงพยาบาลให้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละโรงพยาบาลให้น้ำยาทำความสะอาดสายสะดือลูกอะไรบ้าง ซึ่งบางโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้แอลกอฮอล์ 70% นั่นเองค่ะ คุณแม่ใช้สำลีนะคะ จุ่มแอลกอฮอล์ 70% เช็ดรอบๆสะดือนะคะ แล้วก็เช็ดโคนสะดือ ไม่แนะนำว่าให้ล้วงลึกนะ แหย่เข้าไปในสะดือนะ แล้วเมื่อเช็ดรอบๆสะดือวนตามเข็มนาฬิกาอย่าย้อนไปย้อนมานะ เมื่อเช็ดวนรอบเสร็จแล้วก็เช็ดจากโคนขึ้นไปปลายสะดือ แล้วก็ทิ้งในสำลีก้อนแรก แล้วก็เพื่อความมั่นใจนะคะ ว่าจะให้สะอาดยิ่งขึ้น ก็นำสำลีชุบแอลกอฮอล์ก้อนที่2นะคะ เช็ดรอบๆสะดือเช่นเดิมนะคะ แล้วก็จากโคนไปปลายแล้วก็ทิ้งนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการดูแลนะทำความสะอาดสายสะดือนะคะ ให้ไม่ให้ติดเชื้อไม่ให้อับชื้นนั่นเองค่ะ คราวนี้สิ่งที่คุณแม่ห้ามทำกับสะดือของลูกโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือห้ามคุณแม่นะคะใช้แอลกอฮอล์ ล้วงลึกเข้าไปในสะดือ เพราะโอกาสที่จะทำให้ลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะแสบได้บริเวณสะดือนะ แค่สำลีชุบแอลกอฮอล์บิดให้หมาดๆเช็ดรอบๆ แล้วก็เช็ดจากโคนไปปลายก็พอแล้วนะคะ ห้ามใช้คัตตอนบัดไม้พันสำลีล้วงลึกแหย่เข้าไปนะ เพราะไม่งั้นจะระคายเคืองผิวหนังอาจจะแสบผิวหนังได้ ข้อห้ามข้อที่2นะคะ ก็คือห้ามเป่าสะดือให้แห้ง บางคนโอ้โหเช็ดแล้วแฉะไป ใช้ปากเป่าสะดือจะได้แห้งเร็วขึ้น น้ำลายหรือว่าปากเรามีเชื้อแบคทีเรีย โอกาสที่เชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยจะเข้าหาสะดือส่งผลทำให้สะดือติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ห้ามทำเด็ดขาด ข้อที่ 3 ค่ะก็คือห้ามใส่ผ้าอ้อมหรือว่ากางเกง หรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็แล้วแต่นะกดทับสะดือโดยเฉพาะสะดือที่ยังไม่หลุด เพราะโอกาสทำให้ อับชื้นนะคะ อากาศไม่ถ่ายเท แล้วก็เป็นแผลได้ง่าย ติดเชื้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรใส่นะคะขอบกางเกง หรือขอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยหรือผ้าอ้อมเนี่ยค่ะให้ต่ำกว่าสะดือ ข้อที่ 4 นะคะก็คือห้ามแคะห้ามแกะสะดือของลูกโดยเด็ดขาดบางคนดูแล้วอ๋อสะดือใกล้จะหลุดแล้วเหลือนิดเดียวดึงก็มีแคะออกก็มีนะคะ ห้ามเด็ดขาดเพราะโอกาสที่จะเกิดแผลเกิดเลือดไหลตามมาได้ ปล่อยให้สะดือของน้องหลุดเองจะดีกว่า ข้อที่ 5 นะคะก็คือห้ามทามหาหิงบนสะดือของลูก หรือสัมผัสกับสะดือของลูก มหาหิงช่วยลดอาการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีทีเดียวนะแต่อย่าให้โดนบริเวณสะดือของลูกนะคะเพราะว่ามหาหิงเนี่ยทำให้เกิดแผลผิวหนังระคายเคืองได้ง่ายนะคะแล้วก็ข้อที่ 6 นะคะคุณแม่ห้าม ทาแป้ง ทาโลชั่น ทา baby oil นะบริเวณสะดือลูกโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะส่งผลทำให้สะดือเปียกสะดืออับสะดือชื้นมากขึ้นเกิดการติดเชื้อมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อห้ามนี้ห้ามทำกับลูกโดยเด็ดขาด ถ้าอาบน้ำให้ลูกนะก็พยายามซับให้แห้งเช็ดให้แห้ง อย่าให้อับชื้น อย่าให้หมักหมมจะดีกว่า แล้วสะดือของลูกเนี่ยค่ะก็จะหลุดไปได้เอง ถ้าสะดือหลุดแล้วนะคะ มีกลิ่นเหม็นมีหนองมีเลือดไหลอยู่หรือมีติ่งเนื้อนะคะ ยื่นออกมาเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดปกติ คุณแม่ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอ เพราะถ้าเป็นติ่งเนื้อยื่นออกมา อาจจะต้องได้จี้นะคะคุณหมออาจจะต้องรักษาโดยการจี้ติ่งเนื้อนั้นให้หลุดไปนั่นเองค่ะ